อยู่กับรายการ
มันต่อ
กูต้องลอง
นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับกับพบกับ
ผมแบรี่พีแซสาวกอาร์เซนอลนะครับ
แล้วผมท็อตปีศาจแดงครับ
บอลทีมชาติเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากสำหรับผม แต่ว่าก็มีประเด็นชนาทิพย์นะครับ
ก็ อืม
โดนเตะแบบ low class สุดๆไปเลย
ครับผมก็เป็นช่วงทีมชาติที่ให้เราได้ดูบอลทีมชาตินะครับ ก็ไม่ได้ติดตามอะไรครับก็ติดตามว่าบอลไทยนี่แหละ
อืม อืม
ดูแล้วแบบ อืมไม่ต้องไม่อยากจะใช้คำว่าต้องสบถคำไม่สุภาพเลยอะ
อืมเป็นที่น่าเสียดายนะ
อืม
ไม่น่าแพ้อิรักเลย
ใช่ไม่น่าแพ้ถามว่า บอลไทยเราเล่นดีไหมเล่นดีดีมากเต็มที่เลยแต่
อืม
ไม่รู้อ่ะผมมองว่าอาจจะเป็นเพราะแบบแท็กติกหรืออะไรเงี้ย
อืม
อาจจะยังไม่ถึงอ่ะแบบ ทำอย่างเดียวแล้วแต่ว่าจุดที่ มันไม่โอเคเลยจริงๆก็คือจังหวะเตะชนาธิปนี่แหละ
อืม
คือแบบให้คำว่าน่าเกลียดไม่ยังน้อยไปอ่ะ
ใช่
คือแบบ
low class สุดๆอะ
เออ
แม่งเหมือนต่อยมวยต่อยเทควันโดมากกว่า
มัน
ไม่ใช่เตะบอลแล้วแบบเงี้ย
อืม
จงใจทำร้ายร่างกายชัด
ใช่แม้จังหวะนั้นมันจะเป็นจังหวะที่แบบผมเข้าใจนะว่าด้วยอิรักอะตัวผู้เล่น มันเหมือนแบบตอนแรกมันเหลือ10คนแล้วจากการโดนใบเหลืองที่2
ๆอืม
งั้นทีมไทยก็เลยแบบบุกแล้วคนที่ทำเกมบุกได้ดีมากๆแบบให้ทีมไทยมีมิติในเกมรุกมากขึ้นคือชนาธิป
อืม
แล้วจังหวะนั้นก็คือแบบมึงเอาซะ
เออ
เออ
ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยนะครับ พัฒนากันต่อไปครับ
ครับผม
ส่วนเรื่องของพวกเราก็กลับมาที่พรีเมียร์ลีก
ครับ
ซึ่งวันเสาร์เนี่ยเตะเร็วด้วยทีมผมอ่ะ
อืม
6:30อาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์
เป็นไงครับ
โอ้โห ข่าวแรกเลยนะ ช็อกเลย
อือฮึ
แม่งปลดนูโน่ออก
เออโค้ชใหม่อ่ะบอลเจอโค้ชใหม่อ่ะ
เออ เจอปอสเท
บอลเปลี่ยนโค้ช
บอลเปลี่ยนโค้ชเจอปอสเทโตกูนั่นก็คือโค้ชเก่าสเปอร์
<laughs> เฮ้ยได้
เออ
โอ้ยว้าวเลย
เจอบิ๊กแอนนี่แหละ
<laughs>
แล้วบิ๊กแอนแม่ง
อดีตสเปอร์เก่านะครับ
เออ แม่ง
<laughs>
น่าจะแบบเปิดบอลบุกใส่อะเพราะว่าเขาก็มีตัวเร็วๆหลายตัวนะสำหรับ Nottingham Forest อ่ะ
อืม ใช่
ส่วนประเด็นแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คืออาร์เซนอลนะครับ กับระบบการเล่นของทีมชาติอังกฤษ
อือหือ
ทำไมผมถึงเอาอาร์เซนอลกับทีมชาติอังกฤษมาเปรียบเทียบกัน เพราะว่าทีมชาติอังกฤษเนี่ยมีตัวผู้เล่นตัวสำคัญของอาร์เซนอลที่ลงไปอ่ะก็คือเนี่ยเดแคนไลท์ มาดูเอนเก้
อ่า
แล้วก็ ลูอิสเกลี่ ซึ่งก็มีโอกาสได้ติดทีมชาติอังกฤษบ้างละ จากการที่บูกาโยซาก้าไม่ได้เล่นเนื่องจากอาการบาดเจ็บทำให้มาดูเอนเก้ได้เฉิดฉาย นะครับ วิธีการเล่นของทีมชาติอังกฤษเนี่ย โค้ชโทมัสทูเคิลอ่ะเขาจะค่อยๆบิวบอลแล้วก็ค่อยๆเลาะไปตรงริมเส้นบ้างเข้ากลางบ้างแล้วหาจังหวะจบ ซึ่งผมมองว่าสไตล์บอลในการเข้าทำของทีมชาติอังกฤษกับอาร์เซนอลอ่ะมันมีความคล้ายคลึงกันทางด้านการบิวฟุตบอลเข้าไปทำสกอร์ แต่ความแตกต่างกันอย่างมโหฬารเลยนะ คือการที่ทีมชาติอังกฤษอ่ะเล่นแบบกล้ายิง แต่อาร์เซนอลน่ะ แม่งไม่ยิงจนกว่ามันจะชัวร์
อือฮึ
แล้วหลายจังหวะแม่งยิงช้ามาก
เฮ้ยแต่ตอนนี้มีเยอะแคเรสแล้วนะ
ใช่ ที่ผมอยากจะพูดก็คือเรื่องนี้แหละ
อืม
คือเรามีโยเคเลสใช่ไหม ในขณะที่ทีมชาติอังกฤษอ่ะ คนที่ยืนตำแหน่งศูนย์หน้าเบอร์ 9 ก็คือแฮร์รี่เคน
อ่า
แฮร์รี่เคนของโทมัสทูเคิลอ่ะ ก็คือสามารถเก็บบอลได้ ล้วงบอลได้ ส่งบอลได้ ผมถามว่า อันนี้ถามตัวเองนะ ถ้าเป็นโยเคเลสอ่ะ มันทำได้ไหม จากการที่ สัปดาห์ทีมชาติอ่ะ ผมก็ได้ดู ทีมชาติสวีเดนเล่นเหมือนกัน
อ่าคุณต้องเห็นเชสโก้ผมแล้ว
ใช่ แม่ง 2-2 อะไรก็ไม่รู้นัดนั้นอ่ะ มงเชสโก้ก็มงส่งดีเหมือนกัน
อืม
คือเห็นเอลังกา กับ โยเคเลสเล่นด้วยกันอ่ะ ก็คือแบบโยเคเลสมันก็พักบอลได้ส่งบอลได้ยิงได้นะเว้ย
อืม
มันก็คือตำแหน่งหน้าที่เดียวกับแฮร์รี่เคนอ่ะ แต่ผมรู้สึกว่าส่วนการมีส่วนร่วมของโยเคเลสในอาร์เซนอลมันยังไม่เท่าแฮร์รี่เคนที่มีส่วนร่วมกับทีมชาติอังกฤษ ในขณะที่ ปีกอย่างมาดูเอนเก้อ่ะ หรือว่าดีแคนไลท์อะไรเงี้ย ก็ส่งบอลให้แฮร์รี่เคนอ่ะ ได้แบบทั้งตรงกลางทั้งจาก cross บอลทั้งจากริมเส้นทั้ง
อืม
cut back อ่ะ ผมเลยอยากให้อาร์เตต้าศึกษาวิธีการเล่นของทูเคิลแล้วมาปรับใช้กับ ทีมอาร์เซนอลหน่อย เพราะมันมีประโยชน์มากเลย การบิวบอลขึ้นมาแล้วค่อยๆทำค่อยๆมีจังหวะเนี่ย คือทีมชาติอังกฤษถ้ามีจังหวะก็คือยิงเลย เข้าใจนะว่าบอลทีมชาติอาจจะคุณภาพไม่เท่า บอลลีก แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นส่วนการเรียนรู้ที่ดี ในขณะที่ทีมชาติสเปนซึ่งมีตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลอย่างชูมีเมนดี้แล้วก็ มิเกลเมเรโนซึ่งเมเรโนแม่งก็ล่อแฮตทริกไปนะ ก็สามารถนำมาปรับใช้กับการบิวบอลของอาร์เซนอลได้ ทีเนี้ยผมก็เลยอยากจะเห็นว่านักเตะของอาร์เซนอลหลังจากกลับมาจากทีมชาติแล้วอ่ะแล้วเปิดบ้านรับ มือ Nottingham Forest ที่เปลี่ยนโค้ชอ่ะจะทำได้ดีขนาดไหน เพราะว่านักเตะแกนหลักของอาร์เซนอลอ่ะส่วนใหญ่เล่นบอลบิวบอล แบบสไตล์ใกล้เคียงกับทีมชาติ2ทีมเนี้ยทั้งสเปนแล้วก็อังกฤษได้ค่อนข้างดี ตั้งแต่อังกฤษเปลี่ยนเป็นโทมัสทูเคิลเหมือนแบบ เปลี่ยนยุคใหม่เลยนะในความคิดผมอะไม่รู้ว่าคุณได้ดูบ้างหรือเปล่าทีมชาติอังกฤษ
อืม ไม่ <laughs>
ไม่ ฮะทีเนี้ยผมก็เลย มาลุ้นกันว่าวันเสาร์เนี้ย ตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลน่ะจะจัดเต็มขนาดไหนและจะทำได้ดีขนาดไหนในการเจอกับฟอเรสต์
อืม
ขอให้มันเหมือน ฟอร์มทีมชาติอังกฤษผสมกับทีมชาติสเปนนะเว้ยกูจะ happy มากเลยผมมามีปัญหากับอาร์เตต้าเรื่องเดียวตอนเนี้ยกูไม่รู้ว่ามึงคิดจะทำอะไรอาร์เตต้ามึงพี่อย่าปอดแหกถ้าบอลมันจังหวะมันควรจะทำมันต้องทำมันต้องตบให้ตายยังไงชนะถ้าชนะสัก 3-0 4-0 ไปเลยอย่าชนะ 1-0 มันไม่ชัวร์เว้ย นะจากลิเวอร์พูลก็เห็นละ
อืม
พอแบบ ไปเล่นกักกักอย่างเงี้ย ถ้าไม่เสมอก็ถ้าเกิดเขาได้จังหวะก็โดนล่อตายอ่ะ นะครับสำหรับอาร์เซนอลก็ประมาณนี้ครับเหมือนอัดอั้นตันใจ
<laughs> ระบายก่อนเกมนะครับ
จนกูมีชั่ววูบเลยนะถ้าเกิดอาร์เตต้าแม่งทำได้ไม่ดีนะกูเอาทูเคิลมาคุมอาร์เซนอลแม่งเลย คิดเล่นๆนะ
อืม เฮ้ยแต่ผมว่าสบายแล้วอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านเจอฟอเรสต์ซึ่งเปลี่ยนโค้ชใหม่ ผมว่าก็ต้องปรับอีกเยอะเหมือนกันแหละ แต่ว่าจริงๆฟอเรสต์มันไม่ใช่แบบระบบอะไรไม่ดีนะที่เปลี่ยนอะเพราะว่าที่เปลี่ยนนี่น่าจะเป็น ผู้จัดการทีมกับเจ้าของทีมที่รู้สึกว่ามีข่าวไม่ happy กัน
เขาไม่กินเส้นกัน
เออก็แยกทางแค่นั้นเอง แต่ก็ได้มาเร็วได้มาไวเหมือนกัน
อันนี้ความเห็นตรงกันใช่ไหมให้อาร์เซนอลใช่ป่ะ
อืมผมมองอาร์เซนอลนะ
ผมคิดว่าอาร์เซนอล
เพราะว่ารู้สึกว่าฟอเรสต์พอเปลี่ยนมือก็ยังไม่ พอเป็นเอแล้วผมก็ยังรู้สึกว่า ยังไงก็มองอาร์เซนอลดีกว่าแหละทรงอาร์เซนอลปีนี้มันมาแล้ว และ
ผมหวัง ผมหวังว่ามันจะชนะมากกว่า2ลูกนะเว้ย
อือฮึ
ใช่
นะอีกอย่างก็ไล่ตามพี่ๆเขาหน่อย นะครับเพราะว่านัดที่แล้วพลาดมานัดนี้ต้องเก็บ เพราะว่าถ้าตามพี่เขาได้ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรขึ้นจ่าฝูงชั่วคราว แข่งก่อนก็ ถ้าลูกได้เสียเยอะกว่าไหมก็
จะได้กดดัน
อืม นะครับ
แต่พี่ๆเขาเจอยอดทีมอย่างเบอร์ลี่เนี่ย <laughs> ต่อไป คริสตัลพาเลซ
คริสตัลพาเลซนะครับเจอกับซันเดอร์แลนด์
โอ้โห
คู่นี้นี่ ผมว่าพาเลซว่ะ
ผมก็มองไปทางพาเลซนะเพราะว่าเกฮีก็เล่นกับทีมชาติอังกฤษได้ดีด้วย
อืมเพราะพาเลซเนี่ยในสองสามนัดแรกผมรู้สึกว่ามันเคี้ยวยากนะมันไม่ได้แบบ หมูหมูนะแบบมันมี อย่างกับ เสมอเชลซีไหม
ใช่เสมอเชลซี
อืม ซึ่งรู้สึกว่า ทำได้ดีอ่ะแล้วก็ชนะวิลล่า 3-0
ในขณะที่ซันเดอร์แลนด์อ่ะ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะแต่ผมมองว่าด้วยคุณภาพผู้เล่นอ่ะซันเดอร์แลนด์อาจจะยังประสบการณ์น้อยกว่าคริสตัลพาเลซหน่อย
อืม
ผมก็มองไปทางคริสตัลพาเลซเหมือนกันแต่อย่าลืมนะครับรายการเราคือ
มันต่อ
<laughs> มันต่อกูต้องลองอาจจะเสมอก็ได้นะ
เดี๋ยวรายการเราจะเปลี่ยนเป็นมึงต่อกูกูสวน
อันนี้มันเจตนาชัดไป
<laughs>
อันนี้ก็
ฮะกูต้อง
เห็นตรงกันว่าให้ทางพาเลซนะ
อืม เออชอบพาเลทมากกว่าครับซันเดอร์แลนด์สำหรับผมยังรู้สึกว่ามันแบบ ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะแบบนัดแรกชนะอุ้ยเราก็มองว่าชัวร์แน่นอนพอไปปุ๊บเบอร์ลี่
อืม อืม
แพ้ซะงั้นอ่ะ
อืม
และอีกนัดหนึ่งมา เฮ้ยมันน่าจะดีมันไม่น่าจะสู้แบบเบรนท์ฟอร์ดได้นะ
อืม
เออมันก็เอาได้เว้ย
ก็เอานะ ของดี <laughs> ซันเดอร์แลนด์เนี่ยของดี
เอ อ ครับผม
ต่อไปนิวคาสเซิลเจอกับวูฟ
อืมเฮ้ย เจ้าบ้านว่ะพี่บูฟยังไม่ตื่น เจ้าบ้านอีกแล้วครับคู่ที่สาม
นิวคาสเซิล ครั้งที่แล้วก็เสมอ ส่วนวูฟรูปเกมดีขึ้น แต่ว่านิวคาสเซิลในนัดนี้จะได้
อืม
ทดลองใช้ตัวใหม่ๆที่เขาซื้อมา ผมคิดว่าน้องนิกอะที่ซื้อมาจากไลซิกอะน่าจะได้ลงนัดนี้นะถึงแม้ว่าฟอร์มในทีมชาติเยอรมันเขาจะยิงไม่ได้แต่ผมคิดว่าการที่มีศูนย์หน้ายืนค้ำจะช่วยทำให้นิวคาสเซิลมีโอกาสทำประตูได้มากขึ้น
อืม ก็ต้องเอาแล้วแหละเพราะว่าอีซักไปแล้ว 100%แล้ว
ใช่
ต้องหาแบบตัวตายตัวแทนใหม่ละ
ในขณะที่ฝั่งวูบาการเล่นกับเอเวอร์ตันเมื่อนัดที่แล้วอ่ะเขาก็เริ่มเป็นรูปเป็นทรงแล้วนะ
อืม
เกมนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมที่การเคลื่อนที่ของบอลค่อนข้างไว น่าจะเป็นคู่3 ทุ่มที่สนุกที่สุดคู่หนึ่งเหมือนกัน ส่วนสกอร์ก็น่าจะเยอะเพราะว่านิวคาสเซิลก็อยู่เฉยๆไม่ได้แล้วไม่งั้นคะแนนก็จะน้อยจะเสี่ยงกับการไปยุโรป ต้องเอากันตาย
ถ้ามองอีกมุมหนึ่งของผมนะถ้าประตูแรกมาไวผมว่านิวก็ไหล
อืม อืม
แต่ถ้ามาช้าเนี่ยผมรู้สึกว่าบางทีบุ๊กที่กำลังเหมือนจะเริ่มตั้งลำได้แล้วอะ
อืม
อาจจะมายันเสมอได้
อืม
แต่ถ้ามองก็มองเจ้าบ้าน หรือว่าดีกว่านิดนึง
คู่นี้ คู่นี้ผมก็มองเจ้าบ้านเหมือนกัน ไอเฮียเจ้าบ้านแม่งหมดเลยว่ะ
<laughs> เจ้าบ้านมาแล้วนะสามเจ้าบ้านนะ
เออ ต่อไป โอ้โห
โอ้โห
บอร์นมัธเจอไบรตัน
ไอ้ที่ขำเพราะว่าอะไรมองเจ้าบ้านอีกแล้ว
อัน นี้กูมองไบรตันว่าจะทำให้เสมอ
อืม
นัดนี้ผมมองว่าเสมอ ไบรตันมันต้องเรียนรู้แล้วมันโดนมาขนาดเนี้ยเออ
สูสี
แต่เข้าใจแหละว่าบอลของบอสมัตอ่ะก็แข็งแกร่งใช้ได้เหมือนกันแต่เทคนิคของไบรตันมันก็มีนะโค้ชเขาก็น่าจะปรับจูนได้ระดับหนึ่ง คู่นี้ผมให้เสมอ
เฮ้ยแต่มันก็เป็นไปได้นะเพราะว่าทำเป็นเล่นไปไบรตันนัดล่าสุดนัดที่3เขานี่ก็ตกซิตี้มานะ
อืม
ดูเกมก็ไม่ได้เหนือกว่านะแต่ว่าสวนกลับมาตูมเดียว
อืม
จบได้เหมือนกัน
ใช่ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเสมอกันอะแบบมีสกอร์เยอะหน่อย
อืม
อืม
ส่วนบอลมัดด้วยความเป็นเจ้าบ้านนะผมว่า มันก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่น่าแพ้
เออมันแพ้ยากนะแม้ว่าฟอร์ม กับการเจอลิเวอร์พูลในนัดแรกเนี่ย ตาม 2-0 ก็กลับมา 2-2 ถ้าไม่มีความพิเศษแบบลิเวอร์พูลนะ
อืม อืม
มันบอลมัดก็คือแบบมันแกร่งอ่ะ
อืม
และอีกอย่างคือล่าสุดมันยังไปชนะสเปอร์ในบ้านทั้งที่เรามองสเปอร์กันว่าแม่งมาแน่ปีนี้สเปอร์คือแบบอุ้ยมึงเล่นแบบนี้
อืม
เป็นไงล่ะ
ใช่ เดี๋ยวมาดูกันผมว่ายังไงเสมอคู่เนี้ยนี่
เออมันพอๆกันอ่ะ
โอ้ คู่นี้ ฟูแล่มเปิดบ้านรับมือลีดยูไนเต็ดสาขา2อาร์เซนอลเจอกับลีดยูไนเต็ด แม่งน่าจะมันน่าดูอ่ะบอลเคลื่อนที่บอลบุกทั้งสองทีมอ่ะ
เออ
อันนี้ผม
เออ ผมไปเจ้าบ้านอีกแล้วอ่ะ วันเสาร์ผมรู้สึกว่าบอลเจ้าบ้านนะเนี่ย
ไม่เหรอ
ไม่รู้ว่ะ
ไม่รู้คู่นี้ผมก็ ให้เสมอนะ
เอ้ยเสมอได้เสมอมีสิทธิ์เพราะมันรู้สึกว่ามันพอๆกันอ่ะ
เออผมให้เสมอนะถ้าลองอ่ะถ้าให้ผมลองนะผมลองลีดนะ
อืม
แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเสมอ เออ แต่ก็อย่าลืมนะ <laughs> ชื่อรายการนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก <laughs> มันต่อกูต้องลองบางทีมันอาจจะตลับตะเหลไปเป๋ไปมาเป๋มาได้อืม
อืม นะครับผมเกรง ถ้ามองให้ฟูลแลมเหนือนิดๆอีกเพราะว่าเล่นในบ้านแล้วก็แมนยู ไปทำ เออ
มันผ่านมาแล้ว
<laughs>
<laughs> เกมนี้ผมมองว่ามันคือการสู้กันที่แดนกลางกับปีกเว้ยถ้าเกิดใครครองแดนกลางได้แล้วส่งบอลออกปีกได้อะบอล cut back หรือว่าบอล cross cut เข้ามา บอลโยนมงอะนะ มัน ค่อนข้างจะไว้ใจได้ทั้งสองทีมอะ
อืม
มาดูกันว่าใครชนะแดนกลางใครชนะแดนกลางคนนั้นชนะเกมผมว่าเกมเนี้ยน่าจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ อืมมันก็จริงเพราะว่า
อืม
ในตอนที่เจอกับแมนยู กลางแมนยูแม่งสู้ไม่ได้
อืม ไปเราไปคู่ต่อไปกันเถอะ
อือฮึ
อันนี้ความเห็นไม่ตรงกัน <laughs> อีกแล้ว
ไป
โอ้ อันนี้เอเวอร์ตันเจอกับแอสตันวิลล่านะครับ
โอ้ วิลล่ามันยังไม่ฟื้นใช่ไหมอ่ะ
วิลล่ายังไม่ฟื้น
มันดีกรีไปทางวิลล่าผมไม่มีเลยว่ะ
<laughs> แต่วิลล่ามันได้ตัวใหม่มาหลายตัวไง
อืม
ได้ฟรีดอมมา ซานโช
เออฟรีดอมจะได้ลงไหมนะครับ จอร์ดอนซานโชแต่เอเวอร์ตันก็
อืม
มีของใหม่มาเหมือนกันนะ เป็นเด็กเก่าวิลล่าด้วยนะ
อืม อืม
อืมแจ็
ใครวะ
คกิริตไง
อ๋อ จาก
ก่อนอยู่ซิตี้ก็อยู่วิลล่ามาก่อน
ซิตี้ อืม แต่คู่เนี้ย <laughs> ผมก็มองไปที่ ทอฟฟี่เมนนะ เพราะว่าเขาเล่นในฮิลดิกินสันด้วย โอ้โห
สนามนี้ยังไร้พ่ายอยู่นะครับ
ใช่ แฟนบอลเอเวอร์ตันมีความสุขมากช่วงนี้ แล้ววิลล่าเป๋มาหลายนัดอ่ะ
อืม
อาจจะโดนขย้ำต่อ
ใช่เพราะว่าสองนัดล่าสุดวิลล่าก็แพ้มา
อืม ก็มาลุ้นกันว่าผม <laughs> แบรี่จะยิง <laughs> ใส่วิลล่าได้หรือเปล่านะครับ
แล้ว คันไอ้คู่นี้คุณไม่ให้กำลังใจอูไนคุณไหนเหรอ
ก็อยากจะให้กำลังใจแฟนวิลล่ากับอูไนอยู่นะ แต่แบบผมมองแล้วว่ามันไม่น่าฟื้นเร็วขนาดนั้นอ่ะ
อือหือ
ผมมองว่ามอยน่าจะแบบคุมเชิงได้ดีกว่า ผมคิดว่าน่าจะเฉือนชนะ น่าจะเฉือนชนะแบบเอเวอร์ตันชนะ 1-0 อะไรอย่างเงี้ย ใช่
โอเคผมก็มองงั้นนะเอเวอร์ตันน่าจะเฉือน
อืม
แต่เต็มที่ แอตวิลล่าไม่น่าจะมาชนะได้นะตรงนี้ แต่ก็อะไรก็เป็นไปได้ครับ
อืม ครับ แต่มองเอเวอร์ตัน ส่วนคู่ดึกของคืนวันเสาร์ 5 ทุ่มครึ่ง
<laughs> ครับ
ก็เป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอท็อตแนมฮอสเปอร์
เฮ้ยผมเชียร์ไก่อ่ะเนี่ย
ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ คุณเชียร์ไก่เหรอ
อืม
ผมก็ไม่รู้สินะ ก็ให้กำลังใจเพื่อนบ้านนะ ถ้าเพื่อนบ้านเก็บคะแนนได้9คะแนนมันก็จะไปกดดันลิเวอร์พูลใช่ไหม
อืม
ความสนุกมันก็จะบังเกิด
ใช่ คุณนี่รู้เป้าหมายผมอีกแล้ว
ทำไม ผมก็คิดว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็ดีเหมือนกัน มันจะได้กดดันทั้งอาร์เซนอลและกดดันลิเวอร์พูลและเชลซีไปด้วยแต่ในขณะฮะ
<laughs> อืม เพราะ เพราะว่าสเปอร์นะที่แล้วผมมีความรู้สึกมันเป็นอุบัติเหตุ มันเป็นอุบัติเหตุเดี๋ยวนัดนี้มันกลับมาแน่นอนสเปอร์
ถ้าพูดถึงสเปอร์นะ สเปอร์ก็เปิดตัวชาวีซีมอน กองกลางตัวรุกจาก แอร์เบไลซิก
อืม
เพื่อนเก่าเบนจามินเซสโก้
อืม
ก็ต้องมาดูว่าจะมาช่วยแบ่งเบาภาระทางแดนกลางได้ดีขนาดไหน เขาจะส่งบอลให้ทาคอฟสกี้ ใช่ป่าวะ โซลันสกี้
อืม
โซลันสกี้ หรือว่าริชาริสัน ได้ดีขนาดไหนจะ
ยังมีคุณอะไรนะ คูดุสไหม
คูดุส
อืม
ประสานงานกับปีกอย่างคูดุส แล้วก็จอห์นสันได้ดีขนาดไหน
อืม
ก็เดี๋ยวมาดูกัน ส่วนทางด้านเวสต์แฮมเนี่ย นัดที่แล้วแม่ง 10 นาที 3 ลูก
อืม
เขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ผมเลยมองว่าคู่นี้ น่าจะเดือดหน่อย เพราะมันลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วย
ใช่ครับเป็นคู่ดึกที่น่าดูเลยแล้วก็ดีกรีของ เวสต์แฮมเนี่ยนักเตะมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ เพราะแบบ อย่างซูเชกหรือเจมส์บอดพราวจารอดโบเวน ลูคัสปาเกต้าโอ้ ชื่อชั้น
ใช่
ยังมีเด็กเก่าเราอย่างวานบิสซาก้าอีกมั้ง
ฟูคุกนี่ถ้าจังหวะดีๆก็คมนะ ผมได้ข่าวว่า อะไรวะ โกเก่าของเวสต์แฮมแม่งกลับไปอยู่กับเวสต์แฮมอีกละ เด็กเก่าอาร์เซนอลด้วย
อืม
ชื่ออะไรวะ อะไรเชฟสกี้วะเด็กเก่า เวสต์แฮม แล้วก็เด็กเก่าอาร์เซนอลด้วยโกโปแลนด์ ใช่ คู่นี้ผมก็มองไปที่ทีมเยือนครับผมคิดว่าสเปอร์น่าจะมีกำลังใจฮึกเหิมจากการที่ ดาวีเลวี่
อืม
ลงจากตำแหน่งด้วย <laughs> ทุกอย่างกำลังเข้าสู่ยุคใหม่และโทมัสแฟรงก์ก็น่าจะใส่เต็ม สำหรับนัดนี้
ใช่ครับ ต่อไปครับคู่ดึกครับยังไม่นอน
ครับ อันนี้ดึกโค่นดึกเลยนะครับ <laughs> ตี 2
นะครับเบรนท์ฟอร์ดครับเปิดบ้านเจอกับเชลซี
ครับเบรนท์ฟอร์ดครับ <laughs> ยังไม่ทันอะไรเลยเบรนท์ฟอร์ดครับ
มองจาก
ความรู้สึกล้วนๆครับ หยอกหยอกนะแฟนเชลซีหยอกหยอก
ไม่ได้มองว่าใครชนะเลยนะ
ไม่ได้มองใครชนะด้วยมองเบรนท์ฟอร์ดครับ
คิดว่าเบรนท์ฟอร์ดไม่แพ้
เล่นยังไงก็ได้อย่าแพ้ <laughs> ใส่ความดุดันเล่นในบ้าน เอาให้ได้อย่าแพ้
นี่ คุณจะแบบ แฟนเบรนท์ฟอร์ดตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ นานๆครั้ง <laughs>
เอ๊ะทำไมมันต้องเต็มที่กับทีมนี้มันยังไง
อิจฉาเชลซีแม่งมันดีไปหมดอ่ะการตลาดก็ดีแชมป์โลกก็ได้ <laughs> อิจฉาแค่นั้นแหละไม่มีอะไรครับ
แต่ว่า ทำเป็นเล่นนะมันเป็นไปได้นะครับเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยชนะวิลล่ามา แล้วก็ยังมีแบบไปชนะบอร์นมัธมาด้วย ก็คือแบบ ผมมองว่าเขาอะเล่นดีกับทีมใหญ่ๆ ส่วนแบบทีมเล็กๆอย่างนัดแรกเนี่ยแพ้ฟอเรสต์แพ้ซันเดอร์แลนด์ แต่ว่าทีมใหญ่ๆมีลุ้นนะครับเบรนท์ฟอร์ด
ครับในขณะที่ฝั่งเชลซี โคพาลเมอร์อาจจะกลับมาได้แล้วนะเหมือนได้ข่าวว่าเขาเหมือนหายละเขาพร้อมจะลงมาเล่นละ
ใช่ ก็ดูว่าจะมีชื่อลงมาหรือเปล่าหรืออย่างน้อยก็สำรองอ่ะ
แต่เจ้าเปโดนี้คือเก่งจริงๆตอนนี้เชลซีอ่ะ
แต่ โอ้ยทั้งเจ้าเปโดเนโต้โอ้โหปีดปาดยังไง
ใจมันก็อยู่ เบรนท์ฟอร์ดอะนะแต่แม่งเฮียรูปเกมแม่งอยู่เชลซีว่ะ
เฮ้ยแต่เนี้ยความมันของพรีเมียร์ลีก <laughs> เชียร์ทีม ผมมองเชลซีครับ
ครับ
ไม่น่าต้านทานอยู่หรอก
อ่ะ คู่วันอาทิตย์เรามาพูดถึงกันสักหน่อย
ใช่ครับ
ยอดทีมอย่างเบอร์ลี่ครับเปิด บ้านรับการมาเยือนของโคตรทีมอย่างลิเวอร์พูลครับ
มองครับเบอร์ลี่เจ้าบ้าน
<laughs> ไม่ค่อยเลยนะ <laughs> จากการที่ผมดูสวีเดนนะครับ ทั้งสองนัด นัดแรกอ่ะอีซักไม่ได้ลง นัดที่สองอีซักลงมาช่วงครึ่งหลัง
อืม
อีซักยังไม่ฟิตนะครับ
แต่พลิ้วนะ
แต่พิวใช่แต่มันยังไม่ฟิต ผมเลยคิดว่าอีซักน่าจะได้เล่นเป็นตัวสำรองให้กับลิเวอร์พูล
ไอ้เขาต้องให้อีกิติเก้ก่อนเพราะว่า
แน่นอน
ฟอร์มเขาดี
และอีซักเล่นปีกได้นะ
อ่า
ก็มาดูกันว่าถ้าโมซาร่าหรือว่ากักโปใครหมด
ก็อาจจะสลับตัวกับกักโปนะแต่ผมว่าโมซาลาห์ยืนพื้นแหละ
เขาจะเปลี่ยนยังไง ใช่
ก็เป็นตัวเลือกในเกมรุกที่มากขึ้น
ในขณะที่ฟลอเรียนเวียตก็ยิงประตูให้กับทีมชาติเยอรมันมาได้ ก็น่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับเขาเหมือนกัน
อืม นะครับคู่นี้ก็จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแชมป์ แชมเปี้ยนชิพมาเจอกัน
ใช่ครับ
โอ้ยยังไงก็แชมป์แชมเปี้ยนชิพอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ต่างอะไรจากการที่กูเบียวเบนฟอร์ดเลย
เออ
ค่ะ
แต่ถ้า
สมองสั่งเบอร์ลี่ครับ ไอ้ใจสั่งเบอร์ลี่ครับ แต่สมองมองลิเวอร์พูล
อืม เอานี่ไม่ต้องถามอะไรถามคุณคู่นี้คุณเชียร์ใคร
เบอร์ลี่ครับ <laughs> ผมแฟนอาร์เซนอลผมก็ต้องเชียร์เบอร์ลี่แหละ
<laughs>
ทั้งๆที่รู้ว่ามันยาก แต่ก็ต้องขอลองอ่ะ
อืม นี่แหละมันสนุกตรงนี้แหละโอ้ยถ้าแบบ เบิร์นลี่ชนะขึ้นมานี่ฮาเลยนะ
อย่าให้กูรู้นะว่าต่อลิเวอร์พูลจนแบบกินไข่เจียวปูได้อะคุณทอสปีศาจแดง <laughs> ครับ
มันเป็นการเบียวอย่างหนึ่ง
ครับ อีกคู่หนึ่ง
เออ
โค่นอภิมหาบิ๊กแมตช์สำหรับสัปดาห์นี้
อืม
แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิด เอติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ใช่ครับแมนยูจะต้องไปอิติฮัด เรามีความมั่นใจมาแล้วครับว่า เราสามารถไปชนะเขาได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ชนะเลยเหรอ กูยังมองเสมออยู่เลยนะตอนแรกอ่ะ
เพราะ เพราะมุมนี้ไม่มีอะไรแล้วแมนยูเพิ่งชนะนัดแรกมาแล้วแบบปลดล็อก ส่วนเชลซีไม่ใช่ส่วนซิตี้เนี่ยนัดที่แล้วเนี่ย ยังแพ้อยู่เลยบวกกับเขามีนักเตะเจ็บเยอะแยะมากมาย
ครับ
กับแมนยูที่แบบเฮ้ยเริ่มเข้าขากันแล้ว แม้ว่าอาจจะมีแบบข่าวไม่รู้ว่ามาติวคุนย่า จะได้ลงไหมหรือเมสันเมาส์จะได้เล่นไหม แต่ก็เชื่อว่าขุมกำลังแมนยู มันไม่น้อยหน้าแหละ
ครับ ส่วนรายละเอียดเชิงลึกเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยก
อือฮึ
ว่าดาร์บี้แมตช์นี้ ซิตี้พร้อมขนาดไหน แมนยูมีทีเด็ดอะไรนะครับ
อ่าฮะ
ส่วนฝั่งซิตี้อ่ะ คุณไม่เกรงกลัวข่าวบ้างเหรอ ฮาแลนด์เขาเล่นทีมชาติชนะมา 11 ลูกเนี่ย ฮาแลนด์แม่งล่อไป 5 ลูกเนี่ย
ขนาดนั้นเลย
ไม่กลัวเขาเลยเหรอ มันยิง 5 ลูกเลย ฮาแลนด์อ่ะ
เราต้องให้มาไทเดเล็กเก็บใส่กระเป๋า
โอ้โห
ทำได้หรือเปล่าวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
พูดก่อนเกมไปก่อน
แต่ผมอะแมนยูครับ <laughs> นัดเนี้ย ยังไงกูก็แมนยู
อืม
ขอแค่แมนยูไม่แพ้กู happy แล้ว เออนัดเนี้ย
นั่นแหละแมนยูอยากจะเกาะกลุ่มบนตารางแม่งก็ต้องไปต่อต้องข้ามต้องไปต่อแล้วอ่ะ มันจะแบบเฮ้ยมันจะกลัวจะฝ่อได้ไงแค่ซิตี้
ครับ คู่นี้ผมให้แมนยูครับ รองแมนยูแน่ๆครับ
ครับผม แมนยูมาแน่
สำหรับพรีเมียร์ลีก สัปดาห์นี้ก็จะเป็นเกมที่4นะครับ ก็มาดูกันว่าใครจะซีนะครับ <laughs> ใครจะซีใครจะเฮงนะครับ
นะครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่กลับมา หลังจากทีมชาติมามันกันต่อ
ครับ ตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่เนี่ย ก็คือเรายังไม่รู้นะว่ามีใครเจ็บเพิ่มเติมจากทีมชาติไหม ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะเกิดอะไรขึ้นในพรีเมียร์ลีกนัดนี้บ้าง ผมมองว่าสปอตไลท์เนี่ยมันลงได้แม่งทุกคู่เลยนะ แม่งมี story ให้ติดตามทุกคู่เลยจริงๆสำหรับพรีเมียร์ลีกเข้มข้นและดุดันมาก
ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามพรีเมียร์ลีกแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ พูดคุยกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วย
ใช่ครับ ติดตามพวกเราด้วยนะครับ ติดตามพรีเมียร์ลีกและติดตามพวกเราด้วย
แล้วก็ ชอบคู่ไหนคู่ไหนเป็นยังไงนะครับมาแชร์กันได้
ครับ เรายินดีรับฟังความเห็นทุกความเห็นนะครับ ทุกทีมเลย
ใช่ครับเบี้ยวกันมาได้
ครับ จัดหนักเลยครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมแบลลี่พีแซสาวกอาร์เซนอลกูจะไม่แพ้ <laughs> ฟอเรสต์โว้ย
ผมนะครับท็อตปีศาจแดงแมนยูจะไปตบซิตี้
ครับผม แล้วเจอกันสัปดาห์นี้ครับ ยังไงอย่าลืม Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ